ของน้าเล็กก็ได้เป็นพลูปีกนกนะ ก็จะเป็นไม้เลื้อยแหละเอาไป นะขยายพันธุ์นะเกาะต้นไม้นะ คือใบมันสวยแปลกดีนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เปปเปอร์โรเมียนะแต่ว่าน้าเล็กได้ไปเนี่ยมีแตงโมกับใบเขียวกลมแต่นี้มันเป็นใบแบบว่ามันเรียวแล้วขอบมันมีสีน้ำตาลนะเดี๋ยวลองเอาไปเลี้ยงดู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก็มาสรุปกันนะ น้าเล็กก็ ซื้อ ต้นไม้ที่ตลาดนัดมานะ ก็ได้มา3ต้นนะซื้อร้านเดียวกันแหละนะเขาก็แถมมา เนี่ย2กระถางเนี่ยกระถางละ40ก็เป็น80 บาทให้แบงค์ร้อยบอกไม่ต้องทอนเอาอะไรมาก็ได้ ก็แถมเป็น พลูงาช้างนะ ก็รวมทั้งหมด100 บาท ก็โอเคนะ เพราะเนี่ย น้าเล็กวางแผนว่าเนี่ยจะเอามา เลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์นะพลู ปีกนกนะก็สวยงามนะถ้าเรา ดูตาม Lazada หรืออะไรเนี่ยมันก็มีราคาอยู่นะ60 บาท90 บาทแล้วแต่นะอันนั้นช่างเขาเถอะแต่เราซื้อมา ในราคาถือว่าย่อมเยานะ น้าเล็กก็ไม่ได้เล่นของแพงอะไร อันนี้ก็เป็นเปปเปอร์โรเมียที่มัน ใบแตกต่างจากของน้าเล็ก ที่มีอยู่มันจะเป็นเปปเปอร์หยกกับเปปเปอร์ ลายแตงโมนะ แต่นี้มันก็จะแตกต่างไปนะ ใบมันจะเรียวขอบมันจะมีสีน้ำตาล นะมันก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่ง นะ นี่แหละ ได้ไม้มาสะสมนะ ส่วนตัวนี้ พลูงาช้างนะก็ โอเคฮะสวยงามนะลายด่างก็สวย เราก็สามารถที่จะเอาไป ประดับตกแต่งนะจัดสวนนะหรือว่าไปตกแต่งในห้องน้ำก็ได้นะพวกตระกูลพลูด่าง นะสวยๆทั้งนั้น ก็เอาไว้เป็นต้นพันธุ์แล้วเราก็ค่อยๆบริหารจัดการไปนะค่อย ตกแต่งไปเรื่อยๆนะก็มีความสุขกับต้นไม้นะ นั้นใครที่ จะซื้อไม้ก็ต้องดูว่า เรามีวัตถุประสงค์อะไรนะ อย่าไปซื้อตามคนอื่นเขาพาซื้อหรือว่าคนอื่นเขาบอกว่าสวยว่างามหรือว่าคนอื่นเขา บอกว่ามันแพงมันดังนะ เราเอาที่เราชอบนะเราเอาที่เราเหมาะสมกับเราว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะ เนี่ย อะไรก็ซื้อมา100 บาทนะ ก็ถือว่า โอเคได้3ต้น นี่ฮะ แล้วต่อไปอีกไม่นานมันก็จะกลายเป็นอย่างละ 3-4 ต้นหรือว่าหลายๆต้นเป็น10ก็ได้ นะ วัตถุประสงค์ของน้าเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมไม้ที่น้าเล็กต้องเสียตังค์ใน สัปดาห์นี้นะ กับตลาดนัดนะอีก100 บาทครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ